ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับ โจโย่งเด้อครับ มื้อนี้สินำเสนอเมนู ยำข้าวปุ้นใส่สันคอหมูครับ นี่แหละครับ วัตถุดิบของเฮาก็ได้ครับ ก็จะนำสันคอหมูไปล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็มาหั่นครับ แล้วก็หั่นผักครับผม ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ หั่นถั่วครับ หั่น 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 หั่นต้นหอมครับ หั่น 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 หั่นผักชีใบเลื่อยครับ หั่น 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 หั่นมะเขือเทศครับ หั่น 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 หั่นหมูครับ หั่น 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 หั่นหมูเรียบร้อยแล้วก็จะนำหมูไปลวกเด้อครับ นำน้ำมาตั้งไฟครับ ใส่เกลือกับรสดีครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูลงไปลวกครับ ลวกต่อไปให้หมูสุกครับ คนไปเรื่อยๆ ครับ สุกได้ที่แล้วก็ตักหมูขึ้นครับผม ครับ หมูครับ ลวกเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะไปทำน้ำยำกันเลยครับ น้ำตาลครับ พริกป่นครับ ปลาร้าครับ น้ำปลาครับ ชูรสครับ มะนาวครับ ทำการคนเด้อครับผม คนให้น้ำตาลละลายครับผม เติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ทำการคนครับ เข้ากัน แล้วก็ชิมเบิ่งครับ รสชาติก็ตามชอบเลยครับ แซ่บแล้วก็เอาหมูที่ลวกไว้ครับ มาใส่ครับ เอาคนเล็กน้อยครับผม นำข้าวปุ้นมาใส่ครับ ทำการคนครับผมให้เข้ากันครับผม เข้ากันแล้วก็ชิมเบิ่งอีกรอบครับ ว่าแซ่บไป แซ่บแล้วก็ใส่ผักหอมครับผมที่หั่นไว้นะครับ ผักหอม บักถั่วครับ ใส่ทุกอย่างเลยครับ คนให้เข้ากันอีกรอบครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทำการตักเสิร์ฟครับ เรียบร้อยแล้วครับ ยำข้าวปุ้นใส่สันคอหมูครับผม แซ่บๆ ครับ